ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับ
ครัวคุณต๋อย
ขอบคุณครับ
พบกันเป็นแบบนี้เป็นประจำนะครับผมเชื่อมั่นว่าหลายๆเมนูที่เราสอนอาจจะเอาไปทำในยามเช้ากลางวันหรือไม่เย็นหรือบางคนไม่มีเวลาทำกลางคืนก็ได้คุณ
คือกลางคืนเนี่ยมันมีแต่เหงานะครับ กลางใจเราเนี่ยมีแต่เธอเสมอ
ใจโอ้18 มงกุฎ เตรียมกันสองคน
ไม่
เพื่อให้เข้าไง
ฉันเห็นแล้วฉันเห็น
เตรียม
รู้
พยายามส่งไอ้นั่นนะตอนแรกตอนเปิดรายการนะเห็นได้ยินอยู่อย่างเงี้ย
ใช่ เตรียม
ฉันเห็นแต่เตรียมกัน
แต่ว่า
ไม่เคย
มุกเตรียม
ไอ้เอามะม่วงไปใส่ถุงไม่ได้เตรียมใช่ไหม
นี่ผ่านมาหลายวันยังทวงอยู่เลย
ใส่ถุงอะไร
ไม่เกี่ยวหนูก็พูดอาหลานพี่พูดกับสองคนพี่น้องหนูพูดอาหลานได้
เดี๋ยวก่อน มะม่วงไปใส่ถุงอะไร
มะม่วงอันนี้นะครับ
ไม่มีตอบจดหมาย
ไม่มีใช่ไหม
แรดเปรี้ยวอ่ะ
จริงป่ะ
นี่บ้าไอ้นี่บ้าอะไรนี่บ้าบอคอแตก
มะม่วงแรดใช่ไหม
บ้า
อร่อยมะม่วงแรด
กี่ลูก
อร่อย
สวัสดีครับ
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 ผมอยากกินมะม่วงแรดเหลือเกิน ผมเพิ่งไปงานเลี้ยงรุ่นมาครับ
ครับ
สนุกมากๆเลยครับ ผมไม่ได้ไปมาหลายปีคือเมียไม่ให้ไปครับ กลัวผมจะไปเจอเพื่อนแล้วก็จะใจแตกเหมือนตอนหนุ่มๆเพื่อนๆผมเนี่ยเห็นผมก็โฮฮาดีใจกันใหญ่เลย ไอ้ต่อมันใส่ผมก่อนเลยครับ ไงไอ้จ้อย ตอนเองเป็นทหารเนี่ย เราสองคนจำได้ไหมที่ไปเป็นทหารรับใช้ชาติอยู่2 ปี ที่เหลือรับใช้สตรีตลอดชีวิต
คล้องกันคล้องกัน
แต่ก็ดีนะเองไม่กินไม่เที่ยวรวยแล้วสิ ผมก็บอกว่าเออใช่ข้าเนี่ยรวยแต่เงินเนี่ยไม่อาจซื้อทุกอย่างทุกสิ่งได้ หากเมียไม่อนุญาต ไอ้ต่อก็บอกเฮ้ยกลัวทำไมวะเมีย วันหลังถ้าเองโดนเมียด่านะให้ตวาดไปคำเดียวรับรองเมียเองหยุด
เฮ้ย
เฮ้ยเจ๋ง
บอกเฮ้ยจริงเปล่าเนี่ย
เฮ้ยเจ๋งมากเลย
คำไหนวะบอกถ้าเมียเองพูดอะไรมาหรือด่าอะไรเองมานะเองตวาดกลับไปเลยว่า ครับ
คำเดียว
ผมก็บอกว่าโถนึกว่าเจ๋ง ไอ้ตอมทำไมเองถึงกลัวเมียเหมือนข้าวะ ไอ้ตอมบอกเฮ้ยเมียข้าเนี่ย เขามีสโลแกนเว้ย เหมือนแปะไว้ข้างขวดเลย เมียอาจจะเป็นเหตุให้พิการและอาจเสียชีวิตได้
โอ้ยอันตรายจัง
โอ้ไม่ไหวเลยโอ้แต่ก็จริงๆอ่ะจริงๆนะน่ากลัว ชีวิตคนเราอ่ะ มันก็มีผิดพลาดบ้างนะ
เขาถามมาว่าน้ำ
ใบ
ใบยะนางเนี่ยมีประโยชน์ช่วยสอนวิธีการทำน้ำยะนางหน่อย
เดี๋ยวก่อนนี้เดี๋ยว
ยังไงฮะ
ศึกษางาน ศึกษางานบ้างมีการมองและดันไม่ใช่ตอนแรกมอง
ใบอะไร
เห็นใบ
เตย
มองเห็นใบเตยเอ้ยตกลงมันน้ำใบอะไรวะใบยะนางหรือใบเตย
ใบยะนาง
มองไปปุ๊บงงไงเฮ้ยใบไหนแน่วะ โอ้โหไม่ได้มีการศึกษางานเลย
ใบยะนางไง
ใบย่านางตอนนี้ใบย่านางกับใบอีกอย่างหนึ่งมันคล้ายกันมากคนก็จะไม่รู้
อยากจะบอกกันนิดนึงว่ายะนางกับรางจืด จะเหมือนกันเถาเหมือนกันนะครับใบก็จะคล้ายๆกันแต่ว่าสังเกตได้เลยว่าใบรางจืดเนี่ยจะกรอบกว่าใบยะนาง
ใช่
ใบรางจืดพับอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นแบบแกลบไปเลยนะฮะแล้วเถาจะใหญ่กว่าแต่เป็นเถาคล้ายๆกันใบคล้ายๆกันนะฮะก็ต้องบอกก่อนว่ารางจืดเอาไว้กินเพื่อล้างพิษจากร่างกายแต่ว่ายะนางนี้ก็จะเอาไว้ทำพวก แกง1 2 3
แกงอะไรครับ
แกงเรียงครับ
มาท่านผู้ชมมาวิธีการทำน้ำใบยะนางผมว่าท่านผู้ชม เอาจริงๆท่านผู้ชมคงไม่รู้นะ
เดี๋ยวก่อน ทำงานอ่ะดูงาน
ดู
นะฮะนี่ใบยะนางนะฮะวิธีการทำน้ำใบยะนางผมว่าท่านผู้ชมทางบ้านอาจจะยังไม่ทราบด้วยว่าจริงๆมันทำยังไงเอาจริงๆนะเริ่มต้นมาจากซื้อใบยะนางมานะครับจากตลาดสะอาดๆแล้วนำมาล้างดินออกให้สะอาด
ถ้าแถวบ้านมีแถวต้นไม้ก็ไป ดึงมาได้ไม่เป็นไร
แนะนำว่าจะต้องล้างทีละ1ใบเลยเพราะว่าเราจะทำน้ำเนี่ยมันจะต้องสะอาดจริงๆหลังจากนั้นคุณโก้ครับต้มน้ำอุณหภูมิประมาณ 70-80 องศา
คือไม่เดือด
ห้ามเดือดเด็ด
ห้ามเดือดห้ามเดือด
อย่าทำใบยะนางให้สุก
ใช่
ทำแค่สะอาดหยิบลงไป1กำมือใหญ่ๆครับอันนี้ประมาณ70 องศาแล้วนะครับที่เราต้ม
อะไรกำใหญ่ไป
โอเคฮะสูตรนี้เราจะทำกันสัก 2-3 แก้ว
คือต้องต้มให้สุกใช่ไหมครับ
ใช่ถูกต้องต้องให้สุกครับอย่าเป็น
เสาร์อาทิตย์จันทร์อันนี้ไม่ได้นะครับ
โอเคครับ
น้ำอุณหภูมิประมาณ70 องศานะครับ
ครับผมเพียงแค่ประมาณว่าคลุกผ่านน้ำไปมาแล้วเอาขึ้นทันทีใส่กระชอนครับ
คือสำคัญเขาไม่ให้เสียคุณค่าของคลอโรฟิลล์ครับท่านผู้ชมเพราะถ้าสุกมันจะเสียคุณค่าของคลอโรฟิลล์นะครับแต่ที่เราเอามาต้มตรงนี้เพื่อฆ่าเชื้อโรคและพยาธิเท่านั้นเอง
ถูกต้องครับหลังจากนั้นเนี่ยคุณเตรียมเครื่องปั่นเอาไว้เลยนะครับ
ได้ครับผมเตรียมจักรยานไว้แล้วครับ
โอ้โห
เวรกรรมนะฮะ
เวรกรรมเธอด้วยนะ เวรกรรมแหมว่าเวรกรรม มันละตัวดีเลย
เอาใส่ลงไปในเครื่องปั่น
นี่แหละครับ
นะครับ
เราฆ่าพยาธิฆ่าอะไรพวกนี้แล้วก็ฆ่าพวกไอสิ่งที่มันติดมาเป็นเชื้อโรคเนี่ยนะครับแล้วก็ไปปั่น
ใบเดี๋ยวอย่าเพิ่งปั่นครับใบยะนางหนึ่งกำมือใหญ่ๆใส่น้ำลงไปด้วยครับหนึ่งถ้วยตวงใหญ่ครับ
อ๋อดีมากอันนี้ดีมาก
อย่าเพิ่งฮะ
คือถ้าไม่ใส่ลงไปก็ไม่รู้จะไปปั่นหาอะไรครับ นะฮะคือใส่ลงไปซะด้วยนะครับ
ถ้าน้ำไม่พอหรือปั่นยากก็เติมได้นิดนิดหน่อยๆเราไม่ว่ากันปั่นครับปั่นนะฮะ
ตอนนี้คนที่มีเครื่องปั่นก็ปั่นไปคนที่ไม่มีก็คั้นด้วยมือนะครับ โดยเติม น้ำใบเตยปั่นเข้าไปเพื่อเพิ่มกลิ่นหอมบำรุงหัวใจ
เดี๋ยวเราพูดแล้ว พ อมันเริ่ม เดี๋ยวรอให้แหลกสักนิดนึง
เอาให้แหลกก่อน
แล้วก็เติมน้ำใบเตยมากน้อยตามต้องการครับ <laughs> เอาเติมน้ำใบเตยครับ
อะไรนะฮะ
เติมน้ำใบเตย
อะไรนะครับ
เติมน้ำใบเตย
อะ อะไรนะ
จะเติมไหมน้ำใบเตย
พอแล้ว
เติมน้ำใบเตย
อ๋อโอเค
นิดนึงแล้วแต่ต้องการเอามา
ก็พูดไม่ค่อยได้ยินไง
พูดถึงคิดถึงใบเตยนะ
ครับผม
ไม่เจอตั้งนานละ
ใช่ฮะ ใส่เยอะไหมแล้วแต่ชอบ
แหม แล้วก็ไม่อยากไม่ยอมบอกเนี่ยฮะใบเตย
ไม่ได้เจอตั้งนานแล้ว
เอา มาไม่เจอ
หอมใบเตยนิดนึงหอมใบเตยหอมใบเตยหอมใบเตย
เนี่ยสั้นใช่เดี๋ยวนี้ <laughs> ปั่นต่อนะครับท่านผู้ชมปั่นเนี่ย
อ๋อคือเติมน้ำใบเตยเข้าไป
เติมเข้าไปแล้วปั่นต่อ
แล้วก็ปั่น อย่างไรก็แล้วแต่ปั่นเท่าไหร่มันจะไม่ละเอียดหมดไม่ต้องตกใจเพราะเราจะต้องเอามากรอง
ครับ กรอง อ่ะ
พอ
ผมก็ได้ละ
สมมติว่ากรองนะฮะกรอง
อ๋อพอปั่นแล้วยังไงก็ยังมีกากของมันอยู่ก็ต้องเอามากรองอีกรอบนึง
ถูกต้องมากรองเทลงไปในนี้ครับนี่นะฮะนี่
หนูว่าอันนี้ดีกว่า
กรองให้เรียบร้อยนะครับนี่นะฮะ
หนูว่าอันนี้ดีกว่าจะได้เห็นไง
นี่ฟืบนะครับกากไม่ต้องใช้นะครับเอาเฉพาะน้ำนะครับเอาเฉพาะน้ำใบยะนางเนี่ยนะฮะถือว่าเป็นเขาเรียกว่ายากึ่งยากึ่งสมุนไพรตำรับที่เป็นสมุนไพรที่เป็นอายุวัฒนะนะฮะ
ครับ
อุ้ยหอมอ่ะ
ต้านอนุมูลอิสระชะลอริ้วรอยสร้างภูมิต้านทานให้ร่างกายแข็งแรงอ๋ออย่างนี้
เพราะฉะนั้นสามารถดื่มน้ำใบเตยเอ้ยน้ำ ใบยะนาง
ใจเย็นๆนะ
เนี่ยเวลาพูดอะไรศึกษาสักนิดนึง
เดี๋ยวก่อนมันผิดตรงไหนน้ำใบเตยกับน้ำใบยะนาง
ก็ไม่ได้ว่าอะไรนี่
ถามแล้วมันผิดตรงไหน
ฮะนี่เราได้เสร็จเรียบร้อยนะครับสามารถจะดื่มได้เลยทันทีหรือแช่ตู้
อันนั้นอะไรครับคุณไตรภพ
อย่ายุ่งอย่ายุ่งอย่ายุ่งทำน้ำใบเตย
หรือแช่ตู้เย็นนะครับแช่ตู้เย็นหรือไม่ก็เอาเก็บเอาไว้ได้ประมาณ 2-3 วัน
ดื่มได้เลย
นี่
ดื่มได้เลย
มันต้องใส่นี่น้องใส่นี่เดี๋ยวมันเทไม่ได้ครับผมอาจเทใส่ภาชนะที่มันสามารถจะเทใส่แก้วได้มาโอเค ครับผมลินใส่แก้วได้เลยครับ
ใส่แล้วดื่มได้ค่อยๆค่อยๆ
ค่อยๆ
ผมมีมะม่วงแรดอยู่ 3ลูกเอามาแบ่งกันเอามา
เอา จริงเหรอครับอุ้ยตายละโอ้
โอ้ขอบคุณ
แบ่งกันโอเค
โหโชคดีมาก
มากครับ
โอเคโอเค
ขอบคุณมากครับอาจารย์
โอ้โห
คุณผู้ชมครับ
ขอบคุณมาก
ผมได้ลูก
การเป็นผู้ใหญ่ที่รังแกหลานๆเนี่ย
หนึ่งพอแล้วลูก มะม่วง มะม่วงแรด3 ลูกกรอบเนื้อดีเนื้อดีเนื้อดี
เนื้อดีมากเลยนะดาวกรอบ
ผมบอกคุณผู้ชมเลยว่ามะม่วงแรดเนี่ย
เฮ้ย มีน้ำใบยะนางกินด้วยเหรอ
ใช่ใช่แลกกับมะม่วงได้ไหม
กินไปเถอะกินเถอะร่างกายแข็งแรงดีท่าน
แลกกับอ๋อโอเค
ฮะ
ผู้ชมครับลองทานน้ำใบยะนางนะครับแต่สำหรับท่านที่ไม่มีจริงๆครับใช้มะม่วงแรด
ครับ ฮะ ไม่ใช่
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
น้ำใบยะนางยังช่วยเขาเรียกว่า ลดน้ำตาลในเส้นเลือดด้วยนะครับสำหรับคนที่เป็นโรคเบาหวานแก้อาการอ่อนเพลียเมื่อยล้านะครับแล้วก็เกี่ยวข้องกับระบบ
ไม่เอา เฮ้ย
ไม่ได้ขมไม่ได้
ของเส้นเลือดฝอยในร่างกายที่เปราะบาง
เฮ้ย
เขาใส่ใบเตยแล้ว
น้ำใบยะนางจะช่วยบรรเทาอาการเหล่านี้ได้
เฮ้ย
ไม่ขมไม่ขม
เฮ้ยดีนะคุณณวัฒน์
ใช่ไม่ขม
ครับผมแก้วินเวียนศีรษะ
จริง
โอ้โห
ด้วยคนที่เป็นภูมิแพ้เห็นเข้ารายการก่อนเข้ารายการไอจาม
ใช่ใช่ครับผม
ควรจะดื่มมีน้ำมูกเยอะๆอย่างเงี้ยบำรุงสายตาได้ดีด้วยนะครับ
เพราะว่ามัน
เพราะฉะนั้น
ถ้าทานไม่หมดสามารถเก็บแช่ตู้เย็นไว้
ใช่ครับ
2-3 วันยังได้อีก
เยี่ยม
ใช่
อันนี้เยี่ยมมากเพราะฉะนั้นท่านลองทำดูนะครับน้ำใบย่านางแล้วก็ใส่ใบเตยแล้วลองทานดูแลก
สุดยอดมากคุณผู้ชมถือว่าสุดยอดมาก ถือว่าสุดยอดมากคุณผู้ชมอยากจะบอกว่าน้ำใบยะนางเนี่ยสุดยอดมากเลยครับผม
แลกกับมะม่วงไหม
ไม่เอาครับผม
โอ้ย ท่านผู้ชมครับ กินน้ำมะม่วงแรดก็ได้ พักตรงนี้สักครู่พบกับสิ่งที่น่าสนใจก่อนเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ ยำไข่ปูครับ
รสชาติเขาโดดเด่นชัดเจน
ไข่ปูอันนี้นิ่มมากและนุ่มมะม่วงแรดได้โชคอนันต์ก็ได้
ได้
ไอ้นี่หนูว่าก็ว่าได้แก้วได้ไหม
ก็นี่ก็ที่ใช้นี่ก็เอามานี่ก็คือแก้ว
แก้วไม่ได้นะมันจะบาดปากนะ
ครัวคุณต๋อย